เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามสิ่งนี้พี่น้องเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะได้สำแดงให้เราเห็นว่าการกำหนดไว้ล่วงหน้านั้นกำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเราซึ่งเรามีฐานะเป็นลูกของพระเจ้าชีวิตของเราจึงได้ถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วนะเราแค่กำลังเล่นตามบทที่พระเจ้านั้นได้เขียนได้กำหนดไว้ในชีวิตของเราซึ่งพระเจ้าเป็นผู้ที่วางแผนชีวิตของเราไว้หมดแล้วนะคะเหมือนพระคัมภีร์ที่บอกว่าเพราะเรารู้ว่าแผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพนะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าชีวิตของเราเนี่ย มันถูกเขียนไว้เรียบร้อยแล้วว่ามันควรจะเป็นยังไงนะแล้วเรารู้ว่าบทสุดท้ายนั้นก็คือจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะและเพิ่มพีตอนนี้ก็ทำให้เราระลึกถึง สิ่งที่พระเยซูมักจะอ้างอยู่เสมอนะคะอย่างในข้อฮิบรูบทที่สิบข้อเจ็ดนะคะบอกว่าซึ่งพระองค์ทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์มาแล้วเพื่อจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ตามที่มีเรื่องข้าพระองค์เขียนไว้ในหนังสือม้วนนะคะขณะที่พระเยซูดำเนินชีวิตอยู่ในแผ่นดินโลกชีวิตประจำวันของพระองค์เป็นความสำเร็จมัน เป็นสิ่งที่ ถูกเขียนไว้แล้วนะคะก่อนที่พระองค์จะเกิดขึ้นในโลกนี้ซะอีกในหลายๆที่พระคัมภีร์ก็อ้างถึงนะคะว่า เพื่อให้เป็นสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้กล่าวไว้สำเร็จแล้วนะคะแล้วก็มีบางตอนที่พระเยซูพูดเรื่องว่าเพื่อจะให้เป็นไปตามคำที่เขียนไว้นะคะเพราะฉะนั้นพระเยซูกำลัง เล่นตามบทบาทของพระองค์ที่มันถูกเขียนไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะแม้กระทั่งการที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์นั่นก็ถูกกำหนดไว้แล้วพระองค์ก็ดำเนินชีวิตตามนั้นนะคะไปตามเป้าหมายที่ถูกเขียนไว้พระเยซูรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์นั้นเช่นเดียวกับชีวิตของเราพี่น้องเราก็รู้ว่า ชีวิตของเราไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายมันไม่ใช่อุบัติเหตุมันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับเราแล้วทำให้พระเจ้าเซอร์ไพรส์นะว่าเฮ้ยสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงไม่มีนะคะเพราะว่าพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพระองค์ได้ออกแบบชีวิตของเราแล้วนะคะแล้วพระองค์บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกสิ่งพระองค์จะทำให้เกิดเป็นผลดีสำหรับเราตามพระคัมภีร์โรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดนะคะเพราะฉะนั้นเส้นทางชีวิตของเรามันได้ถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วไม่มีความพ่ายแพ้ไม่มีความล้มเหลวนะคะในบทที่พระเจ้าเขียนให้กับเราแล้วก็บทนั้นไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อพระเจ้าเขียนแล้วมันก็จะเป็นไปตามเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นเราก็แค่เดินตามบทบาทของเรานะอย่าพยายามที่จะซิกแซกเขียนบทใหม่ทำสิ่งอื่นที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะว่า พระเจ้าได้ทำทุกสิ่งที่พระองค์เขียนนั้นให้สำเร็จแล้วนะผ่านทางพระเยซู พระองค์บอกว่าสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นบทบาทของเราก็ถูกเขียนไว้และมันถูกกำหนดไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพยายามที่จะฝืนนะการที่เรามีความทุกข์หรือไปไม่ถึงเป้าหมาย เพราะว่าเราพยายามฝืนน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือไม่เข้าใจนะว่าพระเจ้าได้วางบทบาทอะไรไว้ให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านพระวจนะของพระเจ้าเยอะๆนะเพื่อจะรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตแบบไหน นั่นคือบทบาทที่เราจะต้องยอมรับนะคะแล้วทุกสิ่งมันจะจบตามที่พระเจ้าได้เขียนบทตอนจบให้กับเราว่า เรื่องนี้ happy ending นะคะชีวิตของเราทุกคนจะ happy ending นะคะเราจะอยู่ในพระสัญญาอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าคือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ชีวิตที่มีความสุขนะคะไม่มีอะไรที่จะขโมยความสุขของเราไปได้นะคะเพราะว่าพระเจ้าได้มีน้ำพระทัยที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราทุกคนนะคะพระองค์ทรงเขียนบทไว้ให้ให้เราด้วยความรักนะคะไม่ใช่พระเจ้าไม่ได้แบบเขียนบทไว้ให้เราเนี่ยจบแย่มากเลยเพราะว่าพระเจ้าไม่ชอบเรานะไม่ใช่ แต่พระเจ้ารักเรามากนะเพราะฉะนั้นบทที่พระองค์ทรงเขียนไว้ให้กับเราอ่ะเป็นบทตอนจบที่ดียอดเยี่ยมนะคะเพราะว่าพระเจ้ากำหนดชีวิตของเราไว้แล้วให้เราเดินตามนั้นเพื่อไม่เปิดโอกาสให้กับมารซาตานที่จะขโมยพระพรหรือบิดเบียนชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้น เราต้องเดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ในทุกปัญหาพี่น้องตอบสนองโดยพระวจนะทำสิ่งที่พระวจนะบอกเราให้ทำนะถ้าเราพยายามบิดเบือนชีวิตของเราจะเดินไปทางอื่นแต่ถ้าเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเดินตามพระวจนะของพระเจ้าชีวิตของเราก็ถึงจุดหมายที่พระเจ้าได้ เขียนบทบาทนั้นไว้ให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นให้เราเดินตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้นะคะว่า ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าเป็นใครข้าพเจ้าเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งกำลังทำงานอย่างที่พระเจ้าทรงวางแผนไว้ล่วงหน้าสำหรับข้าพเจ้าข้าพเจ้ากำลังเดินในเส้นทางที่พระเจ้ากำหนดไว้ล่วงหน้าสำหรับข้าพเจ้าเองคือเส้นทางที่ครบบริบูรณ์เส้นทางที่เต็มไปด้วยสุขภาพที่ดีเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์และเส้นทางที่มีชัยชนะตลอดกาลและความสมบูรณ์แบบทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวข้าพเจ้านั้นพระเจ้าได้วางไว้และพระองค์ทรงนำชีวิตของข้าพเจ้าไปในทางนั้นที่ครบบริบูรณ์และเต็มล้นไปด้วยชัยชนะในชีวิตเราอธิษฐานเราขอบคุณพระองค์นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่ เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ